สบายดี
สบายดี สบายดีพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องแฝดบอมยูเนาะ
มาเด้อพี่น้องมากินมาม่าเผ็ดนำกันเนาะมื้อนี้ได้มาม่าเผ็ดมาถุงหนึ่งเนาะ
แม่น ถุงนึงมาแบ่งกันกิน
แต่ก็สิมาเล่าอ่ามาเว้าหน่อยนึงเนาะพี่น้องก็ เป็นเล่าเรื่องที่แบบ บ่อยากให้เกิดอะไรเนาะทุกคน แต่คือตอนนี้คือมีกระแสแหงเนาะ
แม่น
เดี๋ยวเจาะอันนี้ก่อนเด้อพี่น้องอุ้ย ได้ได้ไข่มาสองลูกเนาะนี่ บ่ฮู้ว่าเอามาเฮ็ดเด้อน้องบอบอกให้ต้มเพิ่นว่า
ต้มกินกับเนาะ
สูตรใหม่บ่นี่ อุ้ยกัดบ่ได้ เนื้อ อันนี้สิเป็นมาม่าเผ็ดเกาหลีเด้อพี่น้อง
อืม
บอกเลยว่าเพลงแหงช่วงนี้นะตอนนั้นท่านมีแก้ถุงหนึ่งสิบพันกีบเนาะตอนนี้ฮู้ว่าถุงเท่าใดแล้ว ถุงหนึ่งสิบสี่พันกีบถ้าตกเป็นเงินบาทก็ถุงหนึ่งอา สามสิบบาทเนาะทุกคนราวๆประมาณนี้เนาะแพงแหงปกตินี่ซื้อกินตอนนั้นถุงหนึ่งสิบพันมาถามมื้อนี้ถุงหนึ่งสิบสี่ป้าอู้เคน
<laughs> ว้า
เฮาต้มดนละบ่ม
ดีแต่บ่กระเดงเนาะมึงดูสีมึงดู
บ่มันเลยอันนี้นะ
คุณนะ
พี่น้องต้ม
เอาไข่ออกกันเอาไข่ออกกัน
ต้มต้มแล้วโละอันไปอันซักเครื่องเพิ่นไหม ต้มแล้วไปซักเครื่องแล้วว่ามันสิบ่บ่เนอตี้เพิ่นก็ว่า
กิน
เนอ
ลูกเดียวก็ได้ยัง
เนอพี่น้องเนอ
ว่าเนื้อคักเนื้อเนะเนาะ <laughs> เราต้มปุ๊บแล้วกินปั๊บ
หมดเลย เออแซ่บ ประหยัดเพิ่นว่าให้มันเนอก่อนจึงได้หลาย
เจ้านี้นะเจ้านี้คนไหมอุ้ยติดมาหนังบวงมันพี่น้องชิมก็น้องดูซะ อืมครับ โดนแล้วน้องเบลกินนะ
อืม แต่อยู่บ้านไม่ให้เพิ่นคนก็แม่เดี๋ยวสิเอามาฟาวไง
มันเป็นอย่างเนาะ <laughs> มันแพงเนาะมันแพงเราบ่กล้าซื้อมากินดู
ซื้อถุงเดียวมากินเนาะอยากกินมื้อนี้นะ บ่ได้กินโดนโดน
<laughs> นี่
อันส้มนี่กะโอ้ยสง่าราศีอันน้อยนี่
ของโปรด อ่าแดงจัดจานขนาดเลย
เตรียมน้ำมาแล้ววะ
<coughs> เกี่ยมโอ้บ่ได้เกี่ยมอ่ะ ซองได้ซองน้ำ
มาเลยพี่น้องนี่เนาะ มาม่าเผ็ดเกาหลีจ้ะพี่น้องอันนี้สิเป็นธงสีดำเนาะถ้าธงสีแดงคือกินบ่ได้เลยเผ็ดแห้งเนาะ
อืม สูตรน้ำ
อืม มาเด้อพี่น้องกินนำกัน
อุ้ยกับความ อ่ะ เอาเคี่ยวลงมาได้ไหม
อืมเนาะเนาะเนาะ ไข่นี่ก็ตัดนี่ มาเด้อพี่น้อง อืมเรียบกว่าบ่
ยังไม่ได้กินอือ
นี่ไข่ก็สิแดงๆไปนี่เลยอืมไข่นี่พอดีคักเนาะ
อืม
พอดีคักสิสุกกับบ่สุกพอสิอัน อัน สิบ่สุกกับบ่
พอดีเป็นพี่พงครึ่งหนึ่งเป็นคนครึ่งหนึ่ง
เออแซ่บแฮง เดี๋ยวนี้เครื่องอยู่ลาวขึ้นเมิดทุกอย่างเลย บ่ว่าสิเป็นอีหยังก็ขึ้นเนาะ
อืม
อันกระป๋องปลาเนาะพี่น้องกระป๋องปลาป๋องหนึ่งหั่นนะ มีป๋องหนึ่งตะกี้เนาะมีเดห้าพันหกพัน เดี๋ยวนี้แม่นสิบห้าพันโอ้อันตราย อืม อันตรายแฮะ บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเลยอยู่เวียงนะเครื่องขึ้นแฮง
ค่าครองชีพที่สูง
เอาเงินไปตลาดแสนหนึ่งนี่นะตะกี้หิ้วมาจนบ่ร้อนบัดเดี๋ยวนี้หั้นนะบ่บ่ได้หิ้วมาเลย บ่มีก็หิ้ว <laughs> อาเตอก็แพงซื้ออย่างหนึงก็เกือบฮอดแสนละโอ้
ซีนตอนนี้อยู่ที่ลาวก็แพงเนาะทุกคน ซีนงัว อยู่ที่ลองสารโลละแสนทุกคน ซีนงัวโลบัดคันซีนงามๆแล้วโลแสนสาว
พี่น้องลองเม้นมาเบิ่งด้วยว่ามาม่าเผ็ดอยู่ประเทศไทย ซองแล้วซองเท่าไหร่เนาะ อยู่แพง สิกินประมาณน้ำเดือนต่ออันหนึ่ง
อืม
คันกินดุ
สองเดือนแล้วนี่จะได้กินเทื่อนี้
คันกินดุก็คือสิบ่ไหว ก็คือมื้อนี้เนาะพี่น้อง น้องแฟะน่ะ ก็รู้สึกแบบโอ้ยช่วงนี้ดราม่าหนักเลยเนาะหางพี่น้องฝั่งลาวกับฝั่งไทยเนาะ
รู้สึกน้อยใจน้อยนึงเนาะ
กับเขมร บ่ฮู้ว่ากกปลายสาเหตุมาจากหยังก็บ่ฮู้เลยเนาะพี่น้อง แล้ว มี พี Fc เนาะ อ่าได้คอมเมนต์ที่ช่องน้องแฟดนี่แหละ น้องแฟดเฮ็ดคลิปปกติเนาะแล้วเพิ่นคอมเมนต์ว่า ไม่ต้องมาหรอกประเทศไทยจะมาทำไมอันเดอประมาณนี้หั้นนะแล้วน้องแฟดว่า โดยที่น้องแฟดก็บ่ฮู้ว่าไปเฮ็ดหยังให้เพิ่นเนาะหลายคนเติบที่เมนเนาะแบบนี้เนาะ และ เฮาก็หากและฮู้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้มีกระแสดราม่าอยู่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและก็เขมรเนาะ
อีก พม่านั่นเอง
เออคำพม่านี่จะประมาณนี้แต่น้องแฟดก็บ่ได้ยุ่งเรื่องนี้ดอกเนาะเพราะว่าบ่มักการดราม่าก็ได้กา อ่าบ่ได้ติดตามดอกแค่ฮู้คร่าวๆซื่อๆแล้ว
แม่น
พี่ๆ Fc ก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะ คือคนที่เว้าหั้นน่ะ ก็สิปะอ่าสิเว้าให้ผู้ที่สร้างกระแสหลายกว่าเนาะแต่สำหรับน้องแฟดบ่ฮู้ว่าน้องแฟดเฮ็ดหยังผิด เพิ่นมักคอมเมนต์ว่าอย่างนี้เนาะใส่ช่องน้องแฟดแล้วก็จะอ่ายูทูบเบอร์หลายคนนี่เนาะเพิ่นจะมักคอมเมนต์แต่ก่อนเพิ่นว่าสิแต่ก่อนพี่น่ะติดตามช่องน้องแฟดมาตลอดนะ
แม่น
แต่ว่า เดี๋ยวนี้นะเลิกติดตามยูทูบเบอร์ลาวทุกคนแล้ว
เมื่อก่อนเห็นยูทูบเบอร์ลาวพี่ติดตามทุกคน
เออ
ตอนนี้เห็นยูทูบเบอร์ลาวพี่กดยกเลิกติดตามทุกคนเลยไม่ชอบแล้วอะไรประมาณนี้ทุกคน
น้องแฟดก็งงว่าน้องแฟดไปเฮ็ดหยังผิดทั้งๆที่น้องแฟดบ่ได้เว้าอีหยังให้เลยเนาะแล้วก็
น้องน้อง
โดย
น้องแฟดคิดว่า ลาวไทยเขาเป็นพี่น้องกันเนาะที่แบบน้องแฟดว่า แบบเฮ็ดให้เฮาฮู้แล้วก็เฮ็ดให้เฮาแบบไปมาหาสู่กันง่ายน้องบอมคิดว่าเป็น พี่น้องกันแท้ๆเลยทุกคนแต่ว่าแบบบางคนก็ เมื่อก่อนนี่เนาะเขาเอาคลิปลงเพิ่นเขาว่าจะอยากไปเที่ยวประเทศไทยแบบนี้ Fc บางคนก็ว่าไม่ต้องมาหรอกไม่ต้อนรับหรอกอะไรประมาณนี้ทุกคนเยอะหลายเนาะน้องบอมอ่านคอมเมนต์หลายเนาะน้องบอมก็งงคือกันว่าไปเอ้าพวกเขาไปเฮ็ดหยังวะคือว่ามีแบบนี้นะ
ก็รู้สึกแบบน้อยใจเนาะบางทีก็แบบ เพิ่นอ่าผู้ที่เป็น Fc เก่าน้องแฟดเนาะเพิ่นก็แต่ก่อนนะพี่ชอบดูช่องน้องแฟดมากเลยแต่เดี๋ยวนี้ เลิกติดตามแล้ว โดยที่น้องแฟดนะบ่ฮู้โตเลยว่าไปเฮ็ดหยังให้ผิดและถ้าว่าเฮ็ดหยังให้ผิดเนาะก็บอกมาเนาะน้องแฟดก็สิได้ปรับปรุงตัวเองก็สิได้ไปแก้ไข
แม่น ว่าข้อผิดพลาดของน้องแฟดแม่นหยังผิดแด้แล้วก็สิไปปรับปรุงตัวเองไปแก้ไขให้มันดีขึ้นกว่าเก่าเนาะ
หรือว่าเป็นนำอาที่มีกระแสดราม่าตอนนี้บ่จึงว่าเอ็ดให้ พี พี Fc จึงเกลียดสังเนาะจะอ่าน้องแฟดอยากให้คิดแบบในแง่บวกเลยทุกคนอย่าคิดในแง่ลบเนาะคิดในแง่บวกเนาะแง่บวกก็คือ
อืม
อ่าคนที่แบบเฮ็ด เฮ็ดอ่านคลิปลง YouTube ปกตินะ พี พี Fc ติดตามตลอดจังซี่เนาะก็ขอให้ติดตามตลอดเนาะ
อืม
อ่าบ่อยากให้มีกระแสดราม่าแบบพี่กำลังเป็นอยู่ตอนนี้แล้วก็บ่อยากให้ แบบเว้ารวมหั้นนะเนาะพี่น้อง
แบบ
ทั้ง
คนคนมีสิบคนแต่ก็เกิดเหตุแต่ผู้เดียวแต่ไปเหมารวมทั้งสิบเลยสิน้องแฟนบ่อยากให้เห็นแบบนั้นเนาะ เพราะว่าอ่าคนเฮาทุกคนก็ขึ้นกับแบบบางคนก็ ขึ้นกับนิสัยและก็ใจคอเนาะ แต่ว่าน้องแฟนนี่แบบ คิดแบบว่า คิดแบบว่าแบบบ่อยากให้เกิดมีดราม่านะทุกคน
ประมาณนี้เลยเนาะผู้อ่านผู้ที่เห็นคอมเมนต์ก็รู้สึกใจหายได้พี่น้อง ที่แบบติดตามกันมาตลอดแล้วบอกว่าเลิกติดตามแล้วเพราะบ่ฮู้สาเหตุอีหยังเลย ทั้งคนที่เข้าไปอ่านเนาะอ่าถึงแม้น้องแฟดน่ะจะตอบเมนซาแล้วทุกคนแต่ก็เข้าไปอ่านเลยเนาะ
เข้าไปอ่านเข้าไปตอบตลอดเด้อ
แต่ก็ซาอยู่น้อยนึงแต่จะบ่ไวก่อนคนอื่นเนาะ <laughs> เราจะคือแบบตอบซาๆคือว่าบ่อ่านแต่ที่จริงเข้าไปอ่านหมดทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้อง แล้วก็เห็นหมดเนาะถ้าไผเม้นแบบใดเนาะถ้าเม้นแบบแนวบ่ดีบ่น้องแฟดก็ขอลบเนาะขอลบเพราะว่ามันแบบรู้สึกอ่า
สะเทือนใจ
รู้รู้สึกสะเทือนใจแฮงนะทุกคนบางคำก็คือแบบแฮงเกินไปเนาะแฮงจนเฮารับบ่ได้พุ่นแหละแล้วเฮาก็เลยว่าอยากอ่าได้ขอลบเนาะถ้าผู้ใดที่ให้กำลังใจน้องแฟดก็ขอขอบใจหมดทุกคนเด้อเนาะ
แม่นขอขอบใจเนาะ
ขอขอบใจเนาะที่เข้ามาอ่าบึ้งแล้วก็รับชมมาเป็นกำลังใจเนาะให้น้องแฟดอยู่ตลอดบางคนก็เมนโอมาเลยน้องแฟดพี่ยินดีต้อนรับอยู่บนนั้นบนนี้เด้อก็ขอขอบใจเนาะที่จะต้อนรับน้องแฟดถ้ามีโอกาสน้องแฟดก็จะไปเที่ยวไทยเด้อเนาะ
แม่น แม่น
ถ้า พี พี เอฟ ซี อยู่ทางฝั่งไทยเนาะอยากมาเที่ยวลาวก็ยินดีต้อนรับเด้อ
ต้อนรับเสมอเด้ อ
แต่ น้องแฟดเว้าอยู่อ่าวันนี้ก็คือคนที่คิดแง่ลบเนาะทุกคนตอนนี้เนาะคือคิดแง่ลบหลายแฮง ก็บ่อยากให้คิดแบบนั้นเลยเนาะทุกคนตอนนี้คือน้องแฟดว่าแหละเนาะแต่น้องแฟดก็บ่ได้สนใจเรื่องดราม่าอย่างดอกเนาะน้องแฟดก็คืออยู่ปกติเลยถึง มีดราม่าก็อยู่ห่างเพิ่นซะเนาะเฮาก็คือคิดในแง่บวกของเฮาเฮาก็อยู่อยู่ซื่อๆเนาะพี่น้อง
แม่น
บ่อคติใส่ผู้ใดเนาะ
สำหรับเราสองคนแม่นอัน
กินไปนำเว้าไปนำเด้อพี่น้อง
อุ้ย มันเหี้ย
<laughs> เพราะว่าเลิกจากโรงเรียนมาก็คือรู้สึกหิวข้าว <laughs> แต่ก็มาต้มมาม่ากินเนาะ ไข่พูละหน่วยบ่อิ่มเดี๋ยวเราก็ไปเสาะข้าวกินอีก <laughs>
เอาข้าวมาเสิร์ฟวะ
กินนำกันหลายคนแล้วบ่เผ็ดแหละมาม่านะคันกินน้อยคนนี่เผ็ด
แม่น ฮักฮักยังบ่ลงเอาเครื่องถ้วยเนาะยังบ่เผ็ดเนาะ
บ่บ่ยอมกินสันเดยานมันหมด
อืม
เขาว่าคันบ่ยอมนี่เอ๊ะจะซี่แล้วแหละ
เนี่ย
ยังซีรถเล่นนี่นะ
อ๋อ
แต่ว่าย่านน้องบอมเครียดสันนี้ <laughs> ย่านน้องบอมเครียด
บ่บ่เครียด บ่เครียดดอกน้อยใจซื่อๆ <laughs> ว่าหยอกเนาะ
กินโลด คือบอกว่าสิกินโลดเอ้ากินแล้วแม่คือบอกว่าสิอืมเริ่มเริ่มมีการมาหาอีกได้ทุกคน อยู่ในซองน้องแฟดเนาะน้องแฟดสิบ่เฮ็ดให้มีดราม่าเด้อพี่น้อง
แม่น
น้องแฟดสิเฮ็ดให้คนเบิ่งมีความสุขไปนำเนาะ
น้องแฟนจะ แม่นจะสร้างเสียงหัวเราะสร้างรอยยิ้มให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนได้เบิ่งและได้เข้ามารับชมเนาะ
ตอนนี้คือ น้องแฟดคิดว่ายูทูบเบอร์หลายๆคนต้องเจอแบบนี้แหละเพราะว่าเพิ่นเม้นหั้นนะคืออันเข้าไปเบิ่งช่องบางคนก็เกือบเห็นอยู่เนาะเกือบเห็นหลายคอมเมนต์อยู่ที่เป็นแบบนี้เนาะ
แม่น แต่ก็เป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ลาวทุกๆคนเด้อแล้วก็พี่ๆ เอฟ ซี ฝั่งไทยนำเด้อเป็นกำลังใจเมื่อทุกคนเนาะที่ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อเป็นกำลังใจแล้วก็ขอบขอบใจทุกคนที่เป็นกำลังใจให้น้องแฟดเช่นกันเด้อ โอ้กินบ่มีเสียงปากเลยเนาะทุกคน <laughs> ตอนนี้มุ่งหน้ากินอย่างเดียวนะเพราะหิวข้าวเนาะ อ้าวหมด
อ่ะก็หมดแล้วบ่กินเนาะ อืม
เออคือสั่งทำได้เนาะ หลายคนเนาะ
พี่น้อง
เอายังไม่เที่ยวลงมือตันอยู่
เสียดายมันก็กินเนาะ
อืมแล้วแบบ
พี่น้องตอนนี้ก็คือห้านาทีผ่านไปคือบอกเกียงตาบเกียงแหงเนาะพี่น้องเอ้ยความแซ่บ
ใครมันจะฮอดห้านาที
กินหลายคนแล้วมันแซ่บเนาะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมากินมาม่าเผ็ดแล้วก็พูดคุยกันเนาะพี่น้องพูดคุยกัน อ่า เรื่องก็คือจากที่น้องแฝดพูดเลยเนาะก็บ่อยากให้คิดในแง่ลบเนาะอยากคิดอ่าอยากอยากให้คิดในแง่บวกหลายกว่าในในในแง่ลบเนาะพี่น้อง
แม่น แม่น แล้วก็บ่อยากให้มีแบบในซองอื่นๆเด้เนาะอยากให้มีแบบซองน้องแฟดนี่เป็นคลิปนี้แล้วก็เป็นเมนสุดท้ายเลยเนาะทุกคนบ่อยากให้เกิดขึ้นอีกแล้วเนาะ
โอเคเด้อคลิปนี้เฮาก็สิสองคนก็สิลาไปก่อนเนาะจังใดก็ขอฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
แม่น กดไลค์กดแชร์
subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเฮาเช่นเก่าเช่นเคยเหมือนเดิมเด้อจังใดก็ฮักและฮักพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนั่นแหละเนาะ ถึงว่าสิเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ก็ฮักเมื่อทุกคนเนาะ
แม่น
ที่เข้ามามอบกำลังใจให้น้องแฝดจนมาฮอดปัจจุบันนี้เด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย